งวดนี้เป็นงวดที่แปดเนาะพี่บาที่
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ อาจารย์ล้ำครับ ผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม
อ่านะครับเมื่อวานลืมมือว่าอาจารย์ลำต้องเอาเลขเสือกผูกข้อ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่า
อืม
แล้วต้องเป็นงวดที่
เพราะว่าเลขเชือกนี่ต้องเอาวันอังคารแม่นบ่ครับ
ครับเอาวันอังคารนะ
สาเหตุที่เอาเป็นวันอังคารเพราะว่าอย่างครับ
เพราะว่าคันเอามันคันมันจังไดล่ะมันเอาวันอังคารมันก็ตรงตรงๆดีนะ
มันจังขังบ่ครับ
อื ม
อืม
วันอังคารนี่เป็นวันแข็ง
ครับครับ
ตามความเชื่อของอ่าคนไทยเฮาเนาะ
ครับครับแม่นมือธรรมดามันบ่ขัง
เออก็เลยว่า ถ้านอกเหนือจากนี้ก็มันอาจสิถืกหรือบ่ถืกก็แต่ว่าวันอังคารนี่คือดีที่สุดแล้ว
ครับแม่นแม่นแม่น
เข้ามาสองงวด
อืม เสื้อผูกข้อเส้นนี้นี่ ที่ได้มาจากอ่าบุรีรัมย์แม่นบ่
ครับแม่น
ไอ้นี่เป็นงวดที่เจ็ดพัน
งวดแปดได้บัน
งวดต่อไปนี่งวดที่แปด
ครับครับนี่นะ
ห่วยอาจารย์ก็บ่ส่งเขาไปเกิดเนี่ย
บ่ให้ไปแล้วว่า
พอก่อนได้ <laughs> นะครับ ไอ้นี่เป็นงวดที่เจ็ดพันงวด เมื่อกี้ได้ยังก่อนอาจารย์
เอากันได้หกเอียง
หกแปดห้า
ได้หกแปดห้า
บ่บ่ตรงแต่ว่าก็ถือว่าเข่าเนาะ
แม่น
หกแปดห้าตัดเลนหกแปดแปดห้าก็ถือว่าเข่า
ครับ เอาบาดนี้ก็เอางวดชุดไทายนี่ทั้งบนทั้งล่างซะ
ฮะ งวดนี้งวดสุดท้ายบ่
บ่เอาซ้ำอีกนะขอเอาซ้ำอีกได้งวดว่าหัน
เอาก็คือบ่บอกนี่
เอาซ้ำงวดชุดท้ายก็ได้ อันแปดห้าบาดนี้ก็หกสี่นี่
โอ้
เขาโบราณ
ตรงๆเลย
อ๋อ
เออ
เอาแล้ว มาเอาอีก
เออมาซ้ำอีก
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำอีก
อ่าโค้งสุดท้าย
อื
โค้งสุดท้ายนั่น
มเอาผู้ใดมา
คอยนี่ล่ะ
โอ้ก็คือบ่บอกกันนี่
โค้งสุดท้ายก็ไปเอา
โค้งสุดท้ายก็เอา
เออก็เขาทั้งบนทั้งล่าง
นะครับ
แต่มาบ่พอพอได้บ่ล่ะพอบ่อยู่
ก็ให้ยายสวยเว้าผู้เดียว
ยกว่า
เออ
โอ้ย ผมบ่ได้มาดีคนสุรินทร์ได้มาบ่
อันนี้ผมก็สิเอา
บ่ได้มาคือกัน
ผมก็สิเอางวดสุดท้ายวันอังคารที่เขา
อืม
เพิ่นจะย้ำ
อ๋อ เพราะว่า
อีกย่ำอีก
ย้ำอีกว่านะคะ
งวดวันที่หนึ่งนี่
ครับ
เลขออกวันพุธ
ครับ
วันอังคาร
แมน
ก่อนเลขออกนี่สิย้ำอีกเทื่อนึง
แมน แมนครับ
อ่ะพอเอาวาง
อ
แมนแมน
ลงก็ได้ครับเสือ
ืมเป็นเลือกอ่าเป็นเสือกผูกข้อนะครับ งวด อันนี้เอามาแล้วเจ็ดงวด แล้วก็เข่าทั้งเจ็ดงวด งวดนี้เป็นงวดที่แปด
อืม
แมนครับ
อ่าอาจารย์สิสิเอาจน
เอาก็เอาอีกสองงวด
สิบ่บ่บ่เลขนี่
เอาสองงวดพ่อ
ฮะ
อีกสองงวด
อีกสองงวด
เออ
เสือกนี่ก็สิสิเศร้าเอา
เออเศร้าเอา
อ๋อ
เพิ่นได้ละเขียนได้บ่ได้ตัวใด
นะครับ อ่างวดนี้เฮ็ดเมื่อวานวันอังคาร
ครับ
เฮ็ดแบบใดครับ
เอาก็เอาผ่าที่ใส่เอา
อ๋อเฮ็ดคือเก่าเนาะเอาเอาเขียนตัวเลขแล้วก็พับใส่ผ้า
แมน
เอ่อ
มันจะออกมา
ตอนตอนพวกเข้ามาถ่ายลังเทือออกหลายหลาย
อันนี้มันออกมาสามตัว
เออแต่ว่างวด
อืม
งวดที่ผ่านมานี่ ออกสามใบ
แมน
สามตัวเลย
งวดนี้ออกจากใบครับอาจารย์
ออกสามใบ
ออกสามใบ
โอ้สามโต้เลยตัวนี้
โอ้
อืมออกสามใบ
ให้สามตัวเลยตัวนี้
ถ้าสามใบเธอได้เทื่อนั้นเลยได้บ่ที่
แม่นบ่
ถ้าสามใบเธอได้ทุกเทื่อเลยต้องออก
เอองวดที่แล้วสามใบก็เข่าตรงๆ
ครับ
ได้ตัวใดล่ะ
หูแห้งๆก็ยังออกสามใบเนาะ
หึ
อืม
อืม
พ่อพ่อได้ตัวใดงวด
เอาเอาเขียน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 
งวดที่ผ่านมาได้ตัวใดครับ เดี๋ยวเขาสิได้เขียน
เพิ่นเขียนผิดตัวนั้น
อ่า งวดสองเอาเอาเน้นโค้งสุดท้ายนะมันได้
ไปเขียนหยังให้เขาจังสั่น
แปดหาครับหกสี่ตรงๆเลยที่
อ่า
โค้งสุดท้ายน่ะ
แมนอยู่พอมันได้สองตัว
ยกใส่ อ่า
มันคือตอนมาก
ถ้างวดงวดเนี่ยงวดเนี่ยนะตัวใด
งวดนี้มีตัวใดเนี่ยครับ
งวดนี้ได้ศูนย์แปดศูนย์ยัง
ยังเจ็ด
ศูนย์ ได้เจ็ดแปดศูนย์
แปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
อืมเท่านั้นล่ะ
อืม
อ่ะจดไปพร้อมๆกันครับ
แต่ว่าผมว่าในฝัน แต่ว่าเมียมันฝันดีที่
บ่
ฝันเขามาขาผมอย่างเดียวที่ให้เปลี่ยนเลข
ยังนะผู้ใดฝัน
ได้สวยฝันว่าให้เขามาเปลี่ยนบอกมาเปลี่ยนเลข
เปลี่ยนตัวใดพอ
อ๋อ
เอาเลขตัวนี้ออกแล้วเอาตัวนั้นมาแทนเพิ่นว่า
อะไรนะเจ็ดแปดศูนย์
ให้เปลี่ยนเลข
เอาตัวใดมาแทน
เอาเลขเพิ่นที่มาแทน
อืมเอาเลขเจ็ดแปดศูนย์ออก
เพิ่นเอาเลขมาพร้อม เออ
ให้เอาเลขเจ็ดแปดศูนย์ออก
แมน
แต่ยายสวยบอกยายสวยฝันดี
เพิ่นบ่ออกเพิ่นเพิ่นบ่ออกเพิ่นสิฆ่าผมเพิ่นว่า
อ่า แต่ว่า
อืม
สวยฝัน
พอลำตีตีตีความฝันยายสวยจังใดเลย
ผมก็ว่าเลขเขาล่ะที่
เลขว่าเลขเจ้าของเขา
ครับแม่น
ของยายลำเลขไหนเออของไอ้
อ่า
ของยายสวยเลขตัวใด
ยายสวย
อ่า
หาหาสะ
บอกเอาตัวตัวของอาจารย์ลำ
เอาเอาตัวนี้มาฮะ
แปดหนึ่งหาเอาแต่ของพอลำก็ได้ เพราะว่าของยายสวยของยายสวย
เอาตัวของฝรั่งเดี๋ยวไปสัมผัสอีกทีนึง
ตัวเดียวนี่ละก้อนน่ะ
นี่ตัวเดียวเลย
บอกไอ้ที่เพิ่นบอกว่ายายสวยฝัน
นี่เพิ่นจะมาเปลี่ยนตัวนี้ล่ะ
อ่า
อืม
เอาสิให้เอาเลขมาเปลี่ยน
ฝันเล
มาเปลี่ยน
เอาเลขมาเปลี่ยนเพิ่นได้เปลี่ยนนะยัง
อืม เปลี่ยน
เปลี่ยน
ได้สวยเปลี่ยน
อืมเปลี่ยนไปแล้ว
แปดหาหนึ่ง
บอบอบอเอาเลขตัวนี้เลยเลขเขา
เอาตัวนี้ออก
เอาเลขตัวนี้เดี๋ยวเลขของยายสวยจะว่าอีกต่างหาก
ลำลง เลขของยายสวยก็
แมน
ผู้ใดสิเอาก็เอา แต่ว่าเขาให้เอามาเปลี่ยนคือ
อ่า
แมน
แปดหาหนึ่ง
คัน ครับคันบ่เปลี่ยนสิขาผมเพิ่นว่า
อ่า
อืม
อืม
แล้วพอลำก็เลยตีว่า เจ้าของเลขเจ้าของถือกว่า
อ
ผมก็เลยว่าเรียกเขาเลย
ื ม
อ่า
ไอ้นั่นไอ้นั่นก็ของคุณยายสวย แต่ของอาจารย์ที่เฮ็ดเอาเลขเสือกผูกข้อนี่ได้เม็ดเดียวนี่สามตัวนี่
แมน ครับเม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
เดียวใช่ไหม
เจ็ดแปดศูนย์
ครับ
ครับ
อ่า ตัดให้บ่ครับอาจารย์หรือว่าให้เพิ่นไปตัดเอาเองนี่
เพิ่นไปตัดเอาเองครับ
เอ่อตัดเอาเองเนาะนะครับอืม
ตัดให้ก็เอาศูนย์เจ็ดเลยที่
ตัดให้เนี่ยเอาศูนย์เจ็ดเลยโอ้เขียนซะผมมาเนาะ
ศูนย์เจ็ด
เออ เอาเอาอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียน
โอ้ศูนย์เจ็ดอ่ะ
แปดศูนย์เจ็ดแล้วกันเนี่ยเอา
เขียนเขียนให้ไหมซะ
ศูนย์
สอง
ศูนย์
แปด
ตัว
เจ็ดศูนย์แปดเอาหน่อยๆก็ได้เอาทั้ง
ศูนย์เจ็ด
อ่า
ใต้ๆน่ะนะ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดพะนะ
อ่าเอาศูนย์ใส่เลยที่กันตัด
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแปดเจ็ดนี่แหละ
อืม เท่านั้นแหล้ว
เนาะ
กันตัดเนาะ
ครับ
ผมอยากมันหลายตัวคนตัดเอาเองที่
ยามมันหลายตัว
อืม
แม่นอยู่ไม่นะ
ก็แต่ว่าเลขพอลำก็บ่หลายหรอกเนาะ
อ่ะนะครับ
ครับ
มีซ้ำนี่เองเนาะ
เม็ดเดียว เม็ดเดียวแต่ว่าแยกเลขสองตัวมันก็สิได้สามชุด
ครับไม่ได้ใช้หลายตัว
อ่า
อ่านะครับ ก็คือตัวเลขนะครับท่านผู้ชมก็เจ็ดแปดศูนย์อ่าย่านท่านผู้ชมว่าตัดจังไดล่ะแอดโอ้ก็สิยากอีกละเออ
บ่ได้ตัดแอดบ่ได้เขียนให้ว่าซั่นอีก
ตัด อ่าว่าแอดบ่ได้เขียนให้เด้เพิ่นสิว่ายากอีก
เออ อยากอีก
อ่าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับ อาจารย์บอกว่างวดนี้มากแห้งคือ
ครับ
มักตัวใดอาจารย์
เจ็ดแปดศูนย์นี่ครับ
บ่ไอ้สองตัว
สองตัวกับมักศูนย์เจ็ดนะ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่เนาะ
ครับ
นะครับ อืมนะครับ เอามีหยังหอด FC เพิ่นแน่งวดนี้
ครับก็ FC ลำลำรวยๆมีเงินมีทองครับ
ครับผม
แท็กซี่ว่าจังไหนดอก
จากสิวาจังไหนเอาเราเว้าบ่เป็น เออบ่เราเว้าบ่เก่งเราเว้าเป็นอยู่ เดี๋ยวสิว่าเราเป็นใบบ่
งวดที่เท่าไรบ่ที่งวดที่แปดบ่ต่อไป
ฮะ ไอ้นี่งวดที่แปด
ครับงวด
อ่า
เดี๋ยวอยู่สองงวดครับเดี๋ยวสองงวด
ผ่านมาแล้ว อ๋อสิ
เหลือสองงวด
สิสิเอาสิบงวดบ่
เออเอาเดี๋ยวสองงวดก็สิส่งเพิ่นไป เอาไปวัด
อ๋อ
ส่งเขาวัด
ไปเผา
อืมอืม
ขออีกสองงวด
ขออีกสอง
อีกสองงวด
ก็
งวด
งวดนี้
คือสิบงวดดิถ้างั้นเนาะ
อืมเป็นสิบงวดพอดี
ก็คือสิบงวด
เสือก
ครับ
เสือกเสือก
เอา
อันนี้คือเสือกผู้หญิงถูก
เอานะครับท้ายสุด
ครบสิบงวด
อ่าพวกเฮาเมื่อวานติดภารกิจเลยบ่ได้มาร่วมพิธีเพิ่นเนาะ
ครับ
ครับครับ
นะครับ เพิ่นเฮ็ดแล้วได้ตัวเลข780 นะครับ787080
อืม
นะครับครับท้ายสุดขอบคุณอาจารย์ลำนะครับ
อืม ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ที่มาแบ่งตัวเลขครับผมขอบคุณ
ครับคอย
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ปังๆครับ
ค่ะ